ครับสวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับตอนนี้ เราก็จะถอด แบบพิมพ์ องค์ที่หนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทองนะครับล้างพิมพ์เองเลยนะครับอ่าจะเพื่อจะประกอบพิมพ์องค์ที่สองนะครับนี่ครับ หลวงพ่อท่านเจ้าวาดพาคณะสงฆ์นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือล้างพิมพ์นะครับเนี่ยท่านครับแบบปราณีตนะครับ อ่าเอาสกอตไบรท์ล้างพิมพ์ให้นะครับเพื่อจะ ประกอบ องค์ที่สองนะครับนี่องค์ที่หนึ่งนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ถอดแบบแล้วนะครับองค์ที่หล่อเมื่อวาน อนุโมทนาสาธุนะครับ แล้วก็จะมีวันนี้กำลังเริ่มประกอบแบบพิมพ์องค์ที่สองนะครับวันที่สิบหกสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้เป็นวันแห่งการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเสี่ยงโชคนะครับ อืม นี่ครับ